ออกคือรอดใช่ไหม
ถ่ายรูปเหรอ
ถ้าออกคือรอดใช่ไหม
นึกออกไหมมันได้ตรงนั้น แต่ว่าได้มากกว่านั้นไหมไม่ได้
ไม่ไม่เหมือนอะเหมือนน้อยอะ
อ่ารู้เรื่องเหลือ
มากกว่านั้น
เหมือนน้อยอะ
น้อยแล้วค่อยออกเอา
ประโยชน์มันไม่มี
อ่าเหมือนน้อยอะ
อ่ะเพ
เอารออยู่เนี่ยเอา
เอามาโอ้น้อย
จะมีถูกไหมถูก
อัพ
อ้าวแดกเลยไอ้เฮีย
ไอ้บอส
ก็น้อยไง
เหลือ
เอ้ยมึงสองควยเลยอะ
เหลือน้อยไง
แล้วก็นี่ไง
ไม่เอาไหม
รถที่ผมก็
โอ้น้อย
สองหมื่นต่อมาเอาแล้วมันอยากจะ
อัพ
ก็คือต้องรื้อไม้เอามาสร้างใหม่
เอากูออกก่อนกูไม่โดนแล้วอ่ะมึงอ่ะอ่ะกูรอดแล้วเอาไป
เอาเหลือน้อยออกอ่ะ
โอ้น้อย
ออกไอ้เหี้ย
ทีแรกผมจะมาเก็บ
เอาไอ้แค่ออก
แล้วคนสมัยก่อนอย่างเงี้ย
เก็บไว้
ออกเหลือสามเหลือ
คือเขาเหมาเรา
เอาเหรอ
เพราะว่าไม้สมัย
สาม
เอาเหรอพี่กล้าถาม
ก่อนเป็นไม้ดีแล้ว
โอ้นอ
ไว้แต่พอไปดูแล้วมัน
ก็เอาไปทำ
อัพ
เก็บไม่ได้
ไอ้ร้อยออก
พูดเลยว่า
แล้วไปยิงชุบ
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบมากล้องมานี่
เอ้ย ถ่ายวีโออยู่
กล้องมานี่
มามันไม่เกี่ยว
อันนี้ ผมถ่ายให้
น้องมึงลินเที่ยเนี่ย
ไอ้พี่
กล้องกล้องเรา
ได้เสียชื่อ เสียชื่อ
หันหลังหันหลังหันหันหลังให้กันหันหลังให้กันหันหลังให้กันไม่เอาไม่เอาหันหลังไม่แฟร์ยืนแล้วหันหลัง
อ่ะ เอาไปชุบ อย่า อ่าอ่า
หันหลังชนกัน
อย่าดีเดียว
ไม่ไม่หันหันหลังแล้วชูเลย
อ่ะ อ่า
แล้วค่อยหันมาหน้ามาเจอกัน
ไม่ใช่ชูตรงนี้ดิไปชูตรงนู้นทำไม
อ่าตรงนี้เลยอย่ายิงเดียว
หันหลังไม่หัน
ถ้าร้อนอะไรกันวะ
ปากกระเป๋ายิง
มันเหมาะสำหรับคนที่เอาไปแล้วใช้เลย
จบ ปี
เพราะการซื้อไปแล้ว แล้ว
ครึ่งครึ่ง
ขายเนี่ยก็ยัง
ครึ่ง
เดียวเองเหรอ
โอ้ยยันแม่พี่
นึกออกไหม
หนาจริง
ครึ่งเดียวเองอ่ะอ๋อพี่บอกว่าครึ่งเดียวเองเหรอ
โอ้หนาจริงพี่
จริงไม่จะเหมือน
ครึ่งเดียวเองเหรอ
ใส่โค้กเลยนะ
ใส่โค้ก
ไม่โคเ
แยก
โค้กโค้ก
หล้าเพียวโค้กคุยโค้ก
โค้กโค้กใส่โค้ก
โอ้ไป
โค้ก
ใส่โค้กไปใส่โค้กไป
เอาพี่ลองดูก่อนครึ่งเดียวครึ่งเดียว
ได้ เราโค้กเราโค้ก
ธุรกิจมันก็ไม่
โค้กไม่มีเลยอ่ะ
เอาไปก็ขายไม่ได้
แล้วแล้วครึ่งใครจะกิน
เดี๋ยวอีกที
นะอีกอีกทีไง
ไอ้ที ได้
ไม่ไม่สามไอไอสองในสามแค่นิด
ครึ่ง
กลับมาแล้วกลับไปอยู่
เดียวเองนิดเดียว
ครึ่งครึ่ง
บ้านต่อ
หนึ่งในสาม
ครึ่ง
กลับมาแล้วกลับไปอยู่บ้านต่อ
ยังยัง
อ่ะยัง
ยัง
มันก็ช่วยแม่ขายข้าวแกงผมก็ไปช่วยมัน
ยังยังยัง
พี่พีก็กินเหล้าแข็งอยู่แล้ว ธรรมดามาก หมดแก้วเลยพี่พีไปไหนๆก็เหลือแค่ครึ่งนึงเหลือทำไมแม่งแดกให้สุดไปเลยเออ
เออ
ให้สุด
โอเค
โอเค
ได้อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
รู้เรื่อง
อ่าเรื่อง
เบื้อง
พี่
เรื่อง แล้วใครเล่น
พี่มันต้องแก้คืนหน่อยนะ
อ่ะเบื้องมา
เอาไปปีละไอ้ร้อยแล้วไอ้ตัด
อ่ะเจอกระตากล้อง
อ่ะอ่ะ
ตากล้อง
อ่ะ
โอ้
หน้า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 ถนน
นี่ไอ้พี่ไอ้
อ่ะไอ้อ้าไอ้จัด
มา
มาดิเร็ว
เร็วโอ้
โอ้
โอ้ลอยอัพ
อัพ
ย้ายสักสามหมื่น
ยังเท่ากันโอ้ลอย
เท่ากันโอ้น้อย
อัพอัพบวก
ดาวกัน
กันแล้ว
แหม่
ไป
โคตรเร็วเลยไอ้เหี้ยมึงอะพี่กูในสัตว์
โอ้ยลอยออกเขา
มึงแม่งเร็วกู
บวกดาว
ไอ้เหี้ยมึงเร็วมากเลย
ไอ้เขียง
ๆเอาเร็วๆเอาเร็ว
ก็ได้
เร็วโอ้ย
ได้แค่นั้นเนี่ยได้แค่โชว์นึกออกปะ
ปล่อยแล้วร้อย แป้ง
ไม่มีประโยชน์
ก็ออกไปแล้ว
โอ้ย
นึกออกปะนึกออกปะได้
โอ้
โอ้
แค่โชว์
ย
น้อยอัพ
นึกออกปะ
อัพ
แต่เหลือสีแม่งโคตร
ยังเท่ากันโอ้
โอ้น้อยอัพ
ยอัพ
ได้แค่โชว์นะพี่เข้าใจ
เอาดาวบอก
โชว์อะ
เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
โอ้น้อย
ออกไอ้ออก
เออ
ว้าไอ้สองคนไปเลย
สองคน
อะลัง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 
เอายิงฉุบปะ
อ่าเดี๋ยวมาจบ
อะลังแล้วชูเลย
อะไรอะ
มึงอะไร
อะลังแล้วชูเลย
เฮ้ยไปฉุบแล้วน็อต
ไปโยกสองคน
อะลังอะลัง
เข้าใจ
อะลังดิ
ไอเดียดี
แล้วก็ชูเลยแล้วก็ชูเลย
อะ อย่า
ห้ามหันหน้าดิห้ามหัน
แล้วอะไรกันวะเนี่ย
อะ
หน้าเออ
อย่ายินยาวปากกระเป๋าเยิงจับไอ้รถไอ้รถกิน
หนึ่ง ไป
แดกแดกแดก
ไอ้รถแดก
เฮีย
ไอ้รถไอ้รถ
แม่งมีกระจกไอ้เหี้ยข้างหลังอ่ะ
ไอ้
หน้ากระจก
แดกก่อน
ไอ้นะ
อ่ะ
ไม่ไม่เห็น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 
กูเลิก กูเลิกคบกับมึงแล้ว
กูแดกเองเลย
ควยโคตรเจ้าเล่ห์
เขาแพ้
โคตรเข้มเลย
กูบอกเลยนะ มึงอ่ะ พี่กูนะ มึงไอ้เหี้ยมาก มึงบอกให้กูออกขาวไอ้สัตว์มึงออกดำ
กูสาห์เตรียมกันไว้
กูบอกไอ้พอสเลยเฮ้ยออกขาวนะเว้ยไอ้เหี้ยนี่ออกดำสัตว์เฮ้ยแม่ง
ไอ้ ในวงในวงเล่าอะ มันไม่มีเพื่อนไม่มีพี่
แล้วบอกน้องกูน้องกูไอ้
แต่เราอยู่ไง
เออ
เหี้ยไอ้กูโดนไอ้เหี้ย
พวกกันสนุกทุกอย่างครับผม
สัตว์ขึ้นแก้วอะไรไอ้เหี้ย
แต่กูบอกให้ กูเนี่ยไม่เฮียหรอก
อืม
ไอ้เหี้ยนี่เฮียกว่า
ไอ้คนลิ้นเนี่ย
ทีแรกอะ มันแพ้มึง มันเห็นในกระจก
แม่ง
มันออก
กูไม่น่าเลยเหี้ยหันไปแม่งกระจกชัดๆเลยเหี้ยข้างหลัง
ไม่ไหวไป
โกรกโกรก
ไป
เฮ้ย
อุ้ย ไปแล้ว
เสียงดังกรวบ
โกรกอะดังโกรกอะ
หืมของดีของครอบครัว
เอา
เอาเร็วเร็วสามคนเนี่ยเร็ว
เราลุย
ไอ้สัตว์น้ำตา
เร็ว
ทำไมอ่ะส่งส่งซิกกันผิดเหรอ
ญาติ
แต่จะต้องส่งซิกอะไรกันแน่ไอ้สามคนเนี้ยจริง
ส่งซิกกันแหละ
เมื่อก่อนผมอยาก
เนี่ย
แล้วผิดพลาด
ไม่
คือแทนที่จะเป็นพี่บีกินพี่บีออกคนแรก
เอาเร็วดิเดี๋ยวสามคนเร็ว
เอาเร็วเล่นต่อ
เอาจบเลย
แล้วค่อยแล้วค่อยจะเหลือเล่าให้ฟังด้วย
เพราะบานบาน
ตอนแรกตอนแรกพี่ลอยผิด
บานนั้นมันถูนิดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร
กูรู้
กูรอด
เอาเร็ว
มึงไป
ฝังจุบ
กูไม่มีเสียงหัวเร้อนแล้วอะไอ้เหี้ย
แล้วค่าติดตั้ง
กูก็มองมือ
มึง มึงไปทำอะไร
ไปยิงชุบ
ซื้อมาสองหมื่น
มา
อะไร
อย่ายินยาวปากกระเป๋าเย่
แล้ว
อ่าเรียบร้อยขอน
ใครไม่เห็น
หอนพี่
เอา
จะใคร
ก็ชนเอาไป
เออ
อะไรโอ้ย
โอ้
แล้วที่เหลือเจ็ด
เอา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 ยอม
เฮ้ย อะไร
พูดดีนะ
หอนอ่ะ
อะรู้เรื่อง
เออ
อะไรกินโค้กอีกแล้วเดี๋ยวเบาหวานกินนะพี่
ที่ราคาไม่หรอก
เอา
เอา
พวก
อย่างน้อยค่าแรงเขาอะยิ่งนานวันมันก็ยิ่งกินอะ
ส่งให้กูพูด
ซิคุยซิซิ
ช้า
จัดแม่งซิคุย
ยังไงก็ยาวก็พวกผม
ไป
เอาไปดิอีกแก้วพี่
ไม่ไหวแล้ว
เอากลับแล้วเจอกันพี่เจี๊ยบ
เอาต้องเจอกัน
ก็มาดิ
ก็ดีอะพี่
แล้วคันจะทำเลยก็ได้หรือว่า
มันจะไม่ทำตีปากนะไหน
คันจะทำเลยก็ได้
นอนแล้วปวดหัว
น้อยออกกันดีกว่าใครออกสุดท้ายแดก
ก็สวยดีนะ หลังคาสังกะสี
อ้าวรู้เรื่องดิ
สังกะสีแบบ
อะสี่ห้าคนมา
จะกลัวอะไรอะกี่คน
ที่รอแอม
สนิมกลางๆเนี้ยอันน่าทีเด็ดเลย
เฮ้ยไม่เอาถ้าพีเล่นผมก็เล่น
อะไรอะไรเล่นอะไร
ร้อยปีน่ะทีเด็ด
อะน้อยออก
น้อยออกใคร
เลยตัวนั้นน่ะ
ใครออกสุดท้ายกิน
เราก็ประกอบ
อ่า